สวัสดีครับนะต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคเบื้องต้นนะครับสำหรับน้ามือใหม่นะครับในการเผื่อน้ำลึกน้ำตื้นนะครับเวลายิงปลานะครับผม นี่นะครับ ปลาของเรา วัสดุทำจากโฟมนะครับก็ไซส์ก็ประมาณฝ่ามือเนาะประมาณไซส์ปลานิลได้นะครับประมาณนี้เท่าฝ่ามือได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เป้าที่อยู่ในน้ำนี้ลักษณะจะเป็นยังไงครับผม ก่อนอื่นเรามาดูเป้าที่อยู่ในน้ำก่อนนะครับน่าจะเห็นได้ว่ามีเป้าอยู่3เป้านะครับมีปลาอยู่3ตัวนะครับตัวแรกนะครับผมอยู่เกือบจะติดผิวน้ำเลยนะครับห่างจากผิวน้ำไม่เกิน3นิ้วนะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับอยู่ลึกลงไปอีกประมาณฟุตกว่าๆนะครับ ส่วนตัวที่3นั้นเห็นเป็นเงาๆนะครับอยู่ใต้สุดนะครับอันนั้นประมาณเมตรนึงนะครับผม ครับผม แล้วผมจะให้ดูนะครับ การหักเหของแสงนะครับเวลาที่ปลาอยู่ในน้ำนะครับ โดยจะใช้จำลอง ไม้นี้นะครับ แทงดูให้ดูนะครับว่า เวลาที่อยู่ในน้ำนี่การหักเหของแสงนะครับ สำหรับปลาที่อยู่ในความลึกที่ต่างกันนะครับผม การหักเหของแสงจะเยอะขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมจะลองแทงให้โดนตัวปลานะครับ นี่นะครับอันอยู่ผิวน้ำเดี๋ยวผมหันปลาให้ดูก่อนฮะ อันนี้เห็นไหมครับถ้าเราแทงเข้ากลางลำตัวปลานะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เหมือนไม้มันงอขึ้นใช่ไหมครับนี่แหละครับคือการหักเหของแสงครับ นะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับเดี๋ยวจะให้ดูการหักเหของแสงนะครับ ภาพจริงกับที่เราเห็นนะครับ นี่นะครับแทงให้โดนตัวปลานะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับผมแทงให้โดนกลางตัวปลานะครับ นี่ประมาณฟุตนึงนะครับ นี่ครับ จำลองการยิงได้เลยนะครับเวลาที่เรายิงปลาในน้ำนะครับ ว่าเราต้องเผื่อประมาณเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ บางคนเห็นเป้านี้แล้วยิงตรงตัวปลาเห็นไหมครับถ้าเรายิงตรงตัวปลานะครับสมมติ ยิงตรงตัวปลาปุ๊บเป็นไงครับ ข้ามนะครับ เห็นไหมครับต้องเผื่อใต้นะครับ เห็นไหมครับถึงจะชนตัวปลาครับ นี่แหละครับคือการเผื่อส่วนไอ้ที่ยากที่สุดนะครับคือที่อยู่ลึกนะครับอันนี้เห็นแต่เงาๆนะครับตัวที่3นี่ลึกเป็นเมตรกว่าเลยนะครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ จากตำแหน่งที่เรามองเห็นนะครับ นี่แหละครับคือการเผื่อน้ำลึกน้ำตื้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นแผนภูมิให้ชมนะครับว่าการหักเหของแสงนี่เป็นยังไงนะครับ จากแผนภูมินะครับ แต่นาจะเห็นได้ว่าตำแหน่งที่เรามองเห็นปลากับตำแหน่งจริงที่ปลาอยู่นี้จะคนละส่วนกันเลยนะครับ เวลาที่แสงหักเหวัตถุที่อยู่ในน้ำนะครับ ภาพมันจะลอยขึ้นมาจากความเป็นจริงนะครับให้ดูเหมือนกับว่า วัตถุมันได้อยู่ลึกมากนะครับสมมุติเราเห็นอยู่อีกจุดนึงวัตถุที่เราเห็น มันจะอยู่ลึกกว่านั้นนะครับตามแผนภูมิเห็นไหมครับ ภาพจริงจะอยู่ข้างล่างนะครับผม ส่วนภาพที่เรามองเห็นจะอยู่ด้านบนนะครับนี่เป็นสาเหตุทำไมเวลาที่เราเห็นปลาอยู่ในน้ำแล้วเรายิงไม่ค่อยโดนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมเป็นเทคนิคเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับ หลังจากเราไปดูแผนภูมิกันแล้วนะครับทีนี้เราจะลองยิงจริงนะครับผม ว่าถ้าเราเผื่อยิงปลาด้วยปืนยิงปลาจริงๆเราจะยิงยังไงนะครับผมไปชมกันครับ เดี๋ยวจะดูตัวแรกก่อนนะครับผม ตำแหน่งที่ยิงนะครับผม จะเล็งประมาณนี้นะครับดูตำแหน่งที่ลูกตกน้ำนะครับ บางทีมุมกล้องอาจจะไม่ได้อยู่ไกลขนาดนี้ ตัวนี้ปลาจะอยู่ปิ่มๆน้ำนะครับผมจะเล็งลอดท้องไว้ประมาณสัก2 นิ้วนะครับ นี่นะครับ โดนปลาอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับโดนตัวปลาอยู่นะครับ นี่นะครับ ให้สังเกตดูตำแหน่งที่ลูกลงน้ำนะครับผมกับการเผื่อระยะนะครับมันจะเป็นการหักเหของแสงนะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับ ปลาติดผิวนี้ค่อนข้างจะยิงง่ายนะครับผมเพราะว่าไม่ต้องเผื่อเยอะนะครับผม แต่ว่าก็ต้องเล็งใต้ท้องของปลาไว้นะครับ ของผมจะเผื่อไว้ประมาณสัก2 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ตำแหน่งที่โดนนี่ก็ยังไม่ถือว่าโดนเต็มนะครับผมแต่ก็โดนนะครับเยื้องไปด้านหลังนิดนึงแสดงว่าเราเผื่อน้อยไปนะครับ นี่ขนาดเผื่อไว้ใต้ท้องปลานะครับจากตำแหน่งที่ลูกลงนะครับตำแหน่งน้ำกระจายตอนลูกลงนะครับ จะเห็นว่าขนาดผมเผื่อไว้ ค่อนข้างจะเยอะนะครับนี่ยังติด ในแนวสันหลังไม่ตรงกลางปลาแต่ถือว่าได้ตัวนะครับถ้าโดนอย่างนี้ก็ได้ตัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูระดับต่อไปครับ เดี๋ยวมาลองดูปลาตัวที่2นะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ประมาณฟุตนิดๆนะครับ ดูตำแหน่งที่ลูกตกนะครับ นี่นะครับ โดนเต็มๆนะครับนี่เป้าขยับนะครับ ผมไม่กล้าดึงแรงครับเพราะว่าเป้าเป็นโฟม เวลาดึงก็จะฉีกนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูทีหลังอยู่นะครับว่าตำแหน่งที่ ลูกลงนะครับกับตำแหน่งที่เป้าอยู่นะครับต่างกันยังไงครับจะเทียบให้ดูทั้ง3ตำแหน่งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไม้เขี่ยเป้าให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าเอาเชือกดึงกลัวหลุดครับ นี่นะครับ นี่ขนาดเผื่อเยอะนะครับยังโดนมินสลักหลุดไปแล้วครับ
มันขาด
มันขาดว่ามันเป็นโฟมครับเดี๋ยวเราเอาเป้ามาให้ดูต้องขออภัยนะครับนี่นะครับถึงไม่กล้าดึงแรงครับเป้าทำจากโฟมนะครับ นี่นะครับตำแหน่งที่โดนนะครับ นี่นะครับ นี่ขนาดเราเผื่อเยอะนะครับนี่ หลายคนทำไมถึงยิงข้ามยิงข้ามนี่ เรื่องของยิงข้ามนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเราคาดเดาไม่ได้นะครับว่าปลามันจะอยู่ลึกประมาณไหนเราแค่อาศัยการเผื่อแบบเดาๆนะครับแต่ว่าต้องใช้อาศัยประสบการณ์นะครับเดี๋ยวไปดูตัวที่3นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูปลาตำแหน่งที่3นะครับผมนี่นะครับเห็นเงาขาวๆอันนี้ผมก็ญาตเปลี่ยนมุมกล้องนะครับว่าอุปสรรคในการถ่ายทำก็คือก้อนเมฆครับเงาก้อนเมฆทำให้เรามองไม่เห็นเป้าครับอันนี้ปลาอยู่ประมาณเมตรนึงนะครับผมดูตำแหน่งที่ลูกตกนะครับผม โดนแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่เป้าขยับอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ค่อยๆดึงครับเป้าเป็นโฟมผมกลัวหลุดนะครับ โอ้เดี๋ยวไม้เขี่ยผมดีกว่า ปลาอยู่ลึกๆนี่เป็น ตำแหน่งที่ยิงยากที่สุดนะครับผมเพราะว่า ต้องอาศัยประสบการณ์เท่านั้นนะครับ แต่เรื่องยิงผิดนี่เป็นเรื่องปกตินะครับ นี่นะครับ ปลาที่อยู่ลึกๆอย่างนี้ต้องอาศัยยิงบ่อยๆนะครับผม ยิงบ่อยๆนะครับถึงจะรู้จังหวะเขานะครับผมก็พลาดนะครับไม่ใช่ว่าผมยิงโดนทุกนัดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าตำแหน่งของตำแหน่งของปลาที่อยู่ลึก ตำแหน่งต่างๆกันต้องเผื่อลูกประมาณไหนนะครับผมเดี๋ยวไปดูภาพเปรียบเทียบกันครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเผื่อน้ำตื้นน้ำลึกนะครับทีนี้ก็จะมามีข้อสงสัยว่าถ้ายิงน้ำลึกนะครับ ต้องใช้ลูกประมาณไหนถ้าเป็นน้ำตื้นนะครับปลาอยู่ไม่ลึกก็ลูกแบบไหนก็คงไม่ค่อยมีปัญหาครับแต่ถ้าปลาอยู่ลึกอย่างเงี้ยครับลูกผมก็จะใช้หัวพอกประมาณนี้นะครับ มองเห็นไหมครับ นี่นะครับ
ทีนี้
เดี๋ยวซูมก่อนนะครับ
แบบ พี่น่าจะเดินต้นถึงไหน
หัวพอกนี่ก็คือน้ำหนักที่หัวจะเยอะนะครับจะทำให้ลูกมุดน้ำดีนะครับเป็นลูกลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนอีกลูกนะครับที่มุดน้ำดีเหมือนกันก็เป็นหัวธรรมดานะครับ แบบนี้เลยครับไม่มีเงี้ยงนะครับ จะมีเฉพาะตรงที่เกี่ยวยางตรงนี้นะครับ แต่ว่าหัวแบบนี้ลงน้ำดีนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือถ้ายิงโดนปลาแล้วไม่เลยเงี้ยงตัวหลังเนี่ยนะครับปลาชอบหลุดนะครับผม ถ้าไม่เจอถ้าไม่โดนเต็มๆหรือโดนจุดสำคัญนี่ถ้ามาโดนแบบ
โอ้ย
มินๆอยู่อย่างนี้นะครับ
ขนมอ่ะ
บางทีปลามันดิ้นแล้วมันอาจจะเลื่อนหลุดได้ครับก็เป็นหัวอยู่2ประเภทนะครับ
จะกินอร่อยมากครับ
ที่ยิงลงน้ำลึกดีส่วนถ้าปลาอยู่ไม่ลึกมากก็ ใช้หัวแบบไหนก็ยิงได้นะครับผม อาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับผมอีกอย่างเรื่องของ ลูกดอกที่ลงน้ำนะครับจะมีเรื่องของมุมด้วยนะครับมุมที่เอียงมากกว่า45องศานะครับคือเอียงมากๆเนี่ยครับ ลูกโอกาสที่ฉลับก็สูงนะครับจะฉลับมากกว่ามุมที่เรายิงลงดิ่งอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เป็นภาพประกอบนะครับว่ามุมแต่ละมุมนะครับ มีผลกับการเล็งหรือเปล่านะครับเริ่มจาก มุมแรกเลยนะครับผม เห็นไหมครับว่ามุมแรกนะครับผม ปลาอยู่ตรงตัวเราเลยนะครับ ปลาอยู่ตรงตัวเรา เราแทบไม่ต้องเล็งเผื่อเยอะนะครับ เห็นไหมครับอยู่ที่มุมยิงนะครับ ส่วนมุมที่2นะครับ ประมาณ 75 ถึง 60 องศานะครับ ก็จะเผื่อน้อยหน่อยนะครับเผื่อเหมือนกันนะครับแต่เผื่อน้อยหน่อยดูตำแหน่งการเผื่อนะครับ เห็นไหมครับตำแหน่งที่เรามองเห็นภาพปลาตัวจริงกับตำแหน่งปลาที่ มันอยู่จริงๆ มันจะต่างกันนะครับ ตำแหน่ง มุมที่3นะครับประมาณ45องศานะครับเวลาอยู่บนต้นไม้หรือมุมยิงทั่วไปนะครับที่อยู่สูงจากตลิ่งหน่อยนะครับ ตำแหน่งที่เราเล็งก็จะประมาณนี้นะครับตามรูปภาพ เห็นไหมครับ ปลาที่เราเห็นจะอยู่อีกตำแหน่งนึงนะครับ ปลาที่เรายิงจริงจะอยู่อีกตำแหน่งนึงนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนมุมสุดท้ายนะครับ มุมนี้จะต้องเผื่อเยอะหน่อยนะครับคือมุมที่มากกว่า 45 องศาครับคือเอียงมากๆนะครับ30 องศาหรือ 20 กว่าองศานี่ครับเป็นมุมที่ยิงยากนะครับอันนี้ต้องเผื่อเยอะนะครับ เห็นไหมครับตำแหน่งที่เรามองเห็นปลากับตำแหน่งที่ปลาอยู่จริงครับแล้วเราต้องเผื่อเยอะนะครับอันนี้เป็นความรู้เรื่องของมุมอีกอย่างหนึ่งนะครับผม นะครับ ส่วนมุมที่อยู่เอียงมากๆนะครับ มุมที่อยู่เอียงมากๆจะต้องอาศัยปลาที่เป็นปลาผิวน้ำนะครับถึงจะยิงง่ายนะครับผม โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนานาครับสำหรับความรู้เบื้องต้นนะครับของการเผื่อน้ำลึกน้ำตื้นนะครับ การเรียนรู้ทฤษฎีเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับผม เราอยากจะเก่งเราต้องปฏิบัตินะครับนานาที่ออกหมายจะได้เปรียบนะครับต้องหมั่นออกหมายถึงจะรู้ว่าเวลายิงจริงเจอสถานการณ์จริงจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็แค่เป็นแค่เบื้องต้นนะครับเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับก็ลองไปฝึกไปหัดกันดูนะครับยังไงก็หมั่นออกหมายครับดีที่สุดครับผมเราจะได้เก่งเร็วๆนะครับผมเพราะว่าอนาคตนะครับ อนาคตของวงการยิงปลานี่บอกเลยว่าต่อไปปลาจะยิงยากขึ้นนะครับใครรู้ก่อนเก่งก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะเหมือนวงการตกปลานะครับคนเริ่มยิงปลาเยอะขึ้นแต่จำนวนปลาจะน้อยลงนะครับผม เพราะฉะนั้นอนาคตปลาจะยิงยากขึ้นแน่นอนนะครับผมเพราะว่าปืนยิงปลาถูกขายสู่ตลาดทุกวันนะครับผมวันหนึ่งไม่รู้กี่พันกระบอกนะครับ นักยิงปลามือใหม่ที่เข้ามาเล่นอย่างนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมทำให้ปลายิงยากขึ้นยังไงก็เรียนรู้กันนะครับผม อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมยังมีเทคนิคใหม่ๆแล้วก็การรีวิวอุปกรณ์รวมถึงการออกหมายด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเรานะครับเพื่อจะได้เติบโตนะครับแล้วก็ สร้างผลงานดีๆให้นานาได้รับชมนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปครับขอบคุณครับ